ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับ ราคาถูกกว่าในเกมถึง 35% ได้เลยนะครับทุกคนนะ ผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย 100% ครับทุกคน ใครที่เติมแล้วนะครับ ฝากบอกมาจากช่อง RGRangers ด้วยนะครับทุกคนนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ทุกคนอยู่ผม RGRangers นะครับ คลิปนี้ผมได้ทำการตัดสินใจแล้วว่า อยู่กับซีรีส์ <laughs> ลืมเลย ดองรูบี้ 9,999 รูบี้นะครับ และอยู่ EP ที่ 16 แล้วนะครับ คือผมอัดต่อเนื่องกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็ผมตัดสินใจแล้วว่าจะมาเปิดกาชาตามล่าเมกุมินนะครับ ผมแอบเปิดไปแล้วนะครับ ทุกคนแอบเปิดไป เอาอันไหนวะ สุ่ม Ranger ไหนวะ อันนี้ใช่ปะเออ นี่แหละ นี่แหละ ผมแอบเปิดไปทั้งหมด 2 ครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกนะครับ อีกสัก 3 ครั้งก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มแล้วกัน คลิปนี้จะมาเปิดสัก 900 รูบี้นะครับ 900 รูบี้ก็ได้ทั้งหมดอะ3 อัน แต่ว่านะครับทุกคน ผมอะหาตั๋วก่อนแป๊บนึงนะครับ มีตั๋วหรือเปล่า ไม่มีเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมแป๊บนึงขอหาตั๋วก่อน ตรงตั๋วอะไรมีหรือเปล่านะครับ กิววงในกิวในกงในกิวอะไรมีหรือเปล่า โอ้โห เกลี้ยงตับก็แบบนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เปิดแค่ 900 รูบี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งขอจัดทีมแป๊บหนึ่งขอใช้ Ranger 1ดาวดิ เออไม่ใช่ดิ Ranger 2ดาว Ranger 1ดาวไม่มีครับลืม ผมจะเอา Ranger 1ดาวนะครับ เอาไว้แม่งแบบทั้งหมดเลยแล้วกัน นี่ฮะ เอาสัก 5 ตัวพอ เอาแค่ตัว max เลยกันนะครับ ค่อยสวย เฮ้ยตัวนี้ลอนเอาลอนเอาลอน3ดาวยัดไปยัดไป4ดาวครับจิงโจ้นะ5ดาวมาดูกันว่า5ดาวมีตัวอะไรบ้าง เจ้าพึ่งนะ เจ้าพึ่ง โอเคครับ นี่คือทีม PVP ของผมนะครับ เรียกได้ว่าโหดเอาเรื่องเลยนะ มาครับทุกคนไปครับ let's go ครับ มีทั้งหมด 900 รูบี้นะครับ ผมจะเปิดทั้งหมดแค่ 900 รูบี้นะ คือเดี๋ยวดองให้ว่ากันแล้วกัน คือผมอยากได้เมกุมินอะเอาดองเอาไว้ว่าที่หลังแล้วกัน ดองค่อยดอง ขอเปิดตามล่าเมกุมินให้แม่งสะใจกันทีเดียวเชียวเชียวเชียวนะครับ <laughs> พูดที่อะไร โอเค มาครับ300 รูบี้แรกนะครับ ขอเมกุมินแม่งมาเถอะวะตัวเมกุมินผมอยากได้มากๆเลยนะ ถ้ามาตั้งแต่300แรกคือโคตรจะดีใจนะ ผมบอกได้เลยนะ ขอมึงมาเถอะเพื่อน ขอละมึงจงมาเถอะเมกุมินนะ ขอมือปิดไว้แล้วกันนะครับ โอเคครับมาหรือเปล่าเพื่อนคือดีผมคือเรียกได้ว่าแม่งแบบคืออาถรรพ์แม่งไม่มาอะไรเลยนะ ผมดูทรงละ ผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะไม่ได้ว่ะผม แต่แม่งก็อยากเปิดนะ ผมอยากรู้ว่าแม่งลางสังหรณ์ผมแม่งจะแบบเป็นจริงหรือเปล่า มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ผมอันนี้ผมมือปิดไว้อยู่นะ จะยังไม่ได้ดีใจนะเผื่อมันได้นะ เดี๋ยว ขอให้แม่งได้แล้วกันครับ โอเค มาหรือเปล่าโหดูจากทรงพระไตรปิฎกแล้ว นี่ไงทุกคนนี่ไงนี่ไงเฮีย คือแบบแต่ละรูบี้มันตามล่ามาโอ้โหจนกว่าแต่ละรูบี้จนกว่าจะหาได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ บอกเลย เอาเป็นภาษาที่คุ้นเคยกับผมดีกว่าญี่ปุ่นครับ ขอมาเถอะเพื่อน ขอให้นายเข้าใจเราเถอะ ได้จะได้ไหม ขอให้นายเข้าใจเราหน่อยจะได้ไหมเพื่อน เราก็โอ้โหเราก็สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการเหมือนกันนะครับ เราก็สนับสนุนเกมมาโดยตลอดนะครับ ให้เราได้ไหมเพื่อนแค่นั้นแหละ เราไม่ขอเยอะเท่าไหร่หรอก ขอแค่เมกุมินตัวเดียวผมก็ดีใจแล้ว ไม่เจอขออะไรมากครับ ขอเมกุมินตัวเดียวครับ ให้ผมได้หรือเปล่าเพื่อนเมกุมินตัวเดียวเนี่ย จะออกยากออกเย็นอะไรจ้าเมกุมินเนี่ย โอเค ไปครับ300รูบี้ครั้งที่2นะรอบนี้ผมจะ ไม่ใช้สูตรแล้ว คือจะปล่อยเลยครับปล่อยเซอร์เลย คือจะดูไปเลยครับว่า แม่งจะออกหรือเปล่า มาดูกันครับตัวแรกอุ้ย มึงมา ขอบใจมากเจมขอบใจมากๆขอบใจมากๆขอบใจมากๆเพื่อน โอเคขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ โอเคเมกุมินมาสักทีลูกพ่อขอโทษสำหรับคำยากนะเฮ้ยทุยคำหยาบ โอ้โหตัวแรกเลยครับทุกคนโอเคช่างแม่งละไม่เป็นไรละช่างมันเลยครับที่เหลือ โอ้โห โอ้โหเรียกได้ว่าเมกุมินมันมาจนได้นะ ตัวที่ผมต้องการธาตุไฟที่ผมต้องการลูกรักมาแล้ว โอเคครับหลังจากที่ผมทำการโอ้โหใช้สูตรนี้แม่งมาจริงว่ะทุกคน โอเคภาษาญี่ปุ่นสุดที่รักครับทุกคนภาษาญี่ปุ่น สุดที่ love เลยครับภาษาเนี้ยญี่ปุ่นนี่ผมชอบมากครับหนังญี่ปุ่นผมก็ชอบนะ ไอพวกหนังญี่ปุ่นหนังอะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากดูตลอดครับ หนังญี่ปุ่นอ่ะดูตลอดแล้วก็แบบโอ้โหดู ขอบคุณมากเกมขอบคุณมากๆครับ โอเคครับยัดแม่งไปเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องรอรีรออะไรครับ หลังจากที่ผมเอากบไปย่อยทิ้ง อัพทางด้านของ เอมิเลียเอ้ยเลมเป็นP100นะครับผมก็ได้เมกุมินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ ขออัพแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหเชื่อแม่งเอ้ยขอโทษจริงๆครับคลิปนี้คือถ้าผม พูดคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็แบบ มันแบบหลายอารมณ์อะครับทุกคน คือแบบหลายอารมณ์มากๆครับคลิปนี้ถ้าได้อความา2ตัวมึงเอ้ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้แป๊บนึงครับทุกคน เปลี่ยนภาษาแป๊บนึงเดี๋ยวเผลอไปกดลงกดลบอ่านไม่ออกอีกชิปหายอีกครับทุกคน โอเคครับโอ้โห นี่ สุดจริงๆอะหัวใจเรียกว่าเต้น ตามเสียงเพลงเลยครับผมบอกได้เลย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากทางวงการเกมคือไม่ใจร้ายกับผมนะฮะ ถือว่ายังให้อยู่ยังให้กันแบบมีกำลังใจอยู่ มีกำลังใจในการเล่นต่ออยู่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวขอไปหากบก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแป๊บนึงนะ กบไม่ได้หายาก มากเท่าไหร่แล้วตรงนี้ฮะกดมาตรงนี้เรามี10,000 กว่าแต้มนะเราจะไปกลัวอะไรล่ะ นี่ไงมาแล้ว1ตัวฮะ ผมขาดอีก7ตัวนะฮะใช่ปะขาดอีก7ตัวได้มา2แล้ว โอเค ได้มา3นะครับทุกคนขาดอีก4นะฮะ โอเคครับ ขาดอีก3มันกบก็ล้นอีก โอเคครับมาหรือเปล่าเมื่อกี้โอเคขาดอีก2มาไหมโอเคโอเคครบเลย ครบเลยครบเลย หายไป500แต้มฮะได้มา7ตัวนะฮะ ถูกปะ ถูกปะครบ7ตัวปะผมนับถูกปะ โอเคครับ7ตัวพอดีนะ โอเคครับหวานเจี๊ยบครับแบบนี้หวานเจี๊ยบ โอเคครับมี3ตัวเรียบร้อยเมกุมิน รันวงการครับบอกได้เลยว่ารันวงการครับตัวเนี้ย เกียร์พร้อมอยู่แล้วเกียร์ผมอะ เกียร์มันพร้อมอยู่แล้วไง โอเคครับยัดเข้าไปไม่ต้องอะไรมากฮะพวกนี้พวกกระจอกฮะยัดเข้าไป โอเค ยัดเข้าไป นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ไอ้นายเอ้ย นึกว่าจะใจร้ายกับผมซะแล้ว GM ลางสังหรณ์ผมไม่ได้เป็นจริงก็ดีนะฮะ ลางสังหรณ์ว่าจะไม่ได้เนี่ยอย่าเป็นจริงเลยฮะแบบนี้มันไม่ไหวฮะ อย่างน้อยก็ถือว่ายังได้อยู่ เกือบไปถึงการันตีแล้วไงถ้าถึงการันตีนี่ชิบหายเลยนะ เดี๋ยวขอหาที่ มีตัวอัพหรือเปล่า โอเค ตัวนี้ดีกว่าฮะ ไม่มีประโยชน์ครับตัวนี้ โอเคครับโอ้โหทำขึ้น9ดาวแล้วแต่แร่แม่งเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมขอตัดสินใจอยู่ว่าจะทำ hyper หรือเปล่า ถ้าสลับนี่ ขาดโอ้โหมังกรกับปลาหมึกนะ ไม่มีสักตัวครับมังกรกับปลาหมึกเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะทำ9ดาววัตถุดิบอะ มันขาดแค่ที่เวลาที่อัพฮะทุกคนทีมID ผมอะ คือที่อัพแม่งแบบแม่งไม่ค่อยมีครับขี้เกียจไปเล่นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเมื่อกี้ผมว่าจะทำอะไรวะ ว่าจะย่อยฮะว่าจะย่อยลืมขอย่อยแป๊บนึงแล้วกันนะ กบ2ดาวนะครับขอย่อยแป๊บนึง โอเคย่อยหมดเลยนะครับ ผมจะไปแลกกบ hyper นะฮะ กบ hyper อยู่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่นี่หว่าลืม ตรงนี้แท่นหลอมฮะ โอเคครับ ขอโบนัสได้ปะ กบ hyper ผมไม่มีทางแบบ ทำP100แน่นอนฮะ ไม่มีทางเลยครับ คือแม่งหายากครับกบ hyper 87ตัวฮะแม่งก็เยอะมากเลยด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอัพตัวไหนเพราะว่าเปิดไม่ค่อยได้แสงมืดเท่าไหร่ด้วยนะฮะบัตรไล สวยมากเลยฮะ เดี๋ยวผม อันนี้คือผม หลังจากที่ EP ก่อนอันนี้ผมกดรับไปแล้วก็ผมจะไม่กดรับอีกแล้วผมก็จะดองไปเรื่อยๆอีกนะฮะ จนกว่าจะถึงเวลาที่ผมจะกดนู่นแหละก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวขอไปหาตัวมาปั้นเมกุมินไว้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอตัดสินใจไว้ด้วย ขอตัดสินใจด้วยนะครับว่า จะทำขึ้น9ดาวดีหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ไปหากงหาเกียร์มาใส่ให้มันหน่อยนะฮะ สำหรับน้องเมกุมินลูกรักในตำนานฮะ